อ้ายเงาะ เฮ็ดหยังนะจ้า
กำลังมัดพยุงกล้วยร้อยหวีไว้ครับ
กล้วยร้อยหวี ปาดจิโต
ครับ ย่านมันหนักหน่วยแล้วมันตีลังกา โอ้ ลง คือจั่งกล้วยพม่าแหกคุกครับ ฝนมันตกชุก
อ๋อ เอา เพิ่นมีชื่อว่ากล้วยร้อยหวีบ่อ้าย
ครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือกล้วยงวงช้างนะครับ
โอ้ มีสองชื่อเนาะ
ครับผม
เพิ่นเป็นหยังคือเอิ้นร้อยหวีเนาะ เป็นกล้วยไทยเฮาบ่อ้าย
ตั้งแต่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเป็นกล้วยโบราณกับมันออกหลายหวีหลายหน่วยกับ มันก็สิคือจั่งผู้เฒ่าเพิ่นว่าล่ะครับ มันหลายหวี
เอิ้นตามลักษณะหวีเพิ่นเนาะ เป็นกล้วยไทยเฮาตั้งแต่สมัยเก่าบ่ค่ะ
บ่ครับ มันก็พุ้นล่ะครับ มาทางอินโดไปพุ้นล่ะครับ
โอ้โห ติ แต่ว่าก็เห็นแต่เฮาน้อยพุ้นเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
สมัยอยุธยาพุ้นละติ เขาเอาเข้ามาว่าติ
เพิ่นก็ยังอันสุดอยู่
เอาแล้วมันกินได้บ่อ้าย
กินได้ครับ นกก็กินได้ คนก็กินได้คือกันครับ
โอ้ มันเคยสุกแล้วเนาะค่ะ
ครับ ก็แล้วแต่คนนิยม
แต่ว่ามันก็ส่วนมากสิไปปลูกประดับหลายกว่าเนาะ คันมันก็บ่เหมาะกับกินคือว่าล่ะ
แม่นครับ
แต่ว่าสุกก็กินได้ค่ะ มันหักหน่วยบ่ใหญ่เนาะอ้ายเนาะ
ผมกินดูอยู่
ผมกินดูอยู่ แย่งนกกินบ่อ้าย
ครับ
เอา ซั่นละอ้าย เล่าให้พี่น้องเฮาฟังซั่นตั๊ว ครับ จ้า